ทุกวันนี้ประเทศไทยถูกโกงปีละประมาณที่ 4 แสนล้านบาท อยู่ที่ 5 แสนล้านบาท อยู่ที่ 6 แสนล้านบาททำไมมันถึงได้เกิดออกไปอย่างนั้นล่ะ คุณรู้ไหมทุกคนเสียภาษีใช่ไหมครับ มีใครบ้างครับที่ไม่เสียภาษีครับ มีคนบอกว่าก็ไม่ได้ทำงานจะเสียภาษีได้ไง เป็นเกษตรจะเสียภาษีได้ไง คุณเสียอยู่แล้วใน 7% คุณเข้าเซเว่นก็โดนแล้วอย่าว่าเข้าเซเว่นอะไรเข้าร้านค้า ของชำธรรมดาก็โดนแล้ว ทุกคนเสียภาษีหมดนะ แล้วเมื่อภาษีมันไปรวมกองกลางของประเทศทำไมต้องมีภาษีรวมกองกลาง เพื่อให้รัฐบาลที่มีอำนาจในการใช้เงินนี้บริหารเพื่อพวกเราทุกคนไง แต่เขาคิดอะไรอยู่ ไฟฟ้ามันจะมีส่วนไหนไหมที่มันจะทำให้มันให้ประชาชนที่เป็นพลเมืองเนี่ยเป็นลูกค้าฉันจ่ายแพงๆมันจะได้มีส่วนต่างเสร็จแล้วตัวเองก็รวย ผมนะสังเกตเห็นนะณวันนี้นะถนนก็เอกชนทำไฟฟ้าก็เอกชนประปาเกี่ยวแก๊สน้ำมัน แล้วยุคของรัฐบาลยุคหนึ่งเขาพยายามจะแปรรูปรัฐวิสาหกิจให้เป็นเอกชนเข้าตลาดหลักทรัพย์ทำไมเขาต้องมีเอกชนมาเกี่ยวล่ะ พวกเขารวยขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เขามองพวกเราจำใจต้องจ่ายพวกเขาไงเหยื่อใช่ไหมฮะเขามองอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อจะยอมไหมครับ ไม่ยอมแน่นอน ผมเรียก6 แสนล้านว่ามันคือปากท้องระดับชาติ